สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ LIGHT FARM ค่ะ วันนี้ข้าวหอมก็มาพาชม อันนี้ห้องรับแขกนะคะ
ค่ะตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะห้องรับแขก ให้ลูกค้านั่งนะคะเอาไว้ให้ ลูกค้านะคะให้ลูกค้า
สบายไหมคะ
สบายเลยค่ะลมก็เย็นดี
ไปค่ะไปดูตรงไหนต่อคะ
อันนี้คือลาน
ห้องไหนต่อคะ นี่ไฟถนนนะครับ นำเข้าไฟถนนทุกประเภทนะครับ แล้วนี่เป็นพวกไฟต้นไม้นะครับ ไฟต้นไม้เรามีทุกขนาดนะครับ
อันนี้ไฟต้นไม้นะคะแล้วก็เพชรนะคะ
ตั้งแต่1.50 เมตรจนถึง6 เมตรนะครับมีทุกประเภทนะครับต้นมะพร้าวต้นปาล์ม
อันนี้
อันที่เห็นนี่เป็นต้นซากุระนะครับ มีทุกสีแต่นี่เราตั้งโชว์ไม่หมดนะครับ
ก็มีมอไซค์นะคะอันนี้ก็มีโต๊ะนะคะให้ เราวางนะคะอันนี้ก็ตู้น้ำนะคะ ก็กดนี้ค่ะ
ไฟถนนเราก็มีทุกแบบนะครับนำเข้านะครับ ไฮเบย์นะครับสปอตไลท์นะครับ ค่ะ
อันนี้ก็โต๊ะนะคะอันนี้ก็ต้นไม้นะคะอันนี้ก็สตรอเบอรี่นะคะ
แล้วห้องนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ ห้องไม่มีอะไร
อันนี้ห้องไฟเอดิสันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไฟแนววินเทจนะคะ นี่เป็นหลอดไฟวินเทจนะครับ นำเข้านะครับ
เห็นแล้วค่ะ
ไปค่ะไปห้องไหนต่อคะ ห้องไฟสวยค่ะ อ้าว
อันนี้ก็ ค่ะ
ขออนุญาตคะ
เอาแล้วค่ะ
ไปดูอะไรต่อคะ
วันนี้ข้าวหอมนะคะไปดูไฟนะคะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะสวยไหมคะ นี่ก็ไฟนะคะนี่ก็ไฟค่ะ เดี๋ยวพาไปไฟรอบนี้นะ
มีไฟอะไรบ้างคะ
มีไฟหล่นอยู่นะคะ ไฟ
นั้นไฟกระพริบใช่ไหมคะ ราคากี่บาทคะ
ก็มีสีแดงด้วย
อย่าจับค่ะเดี๋ยวลูกค้ามองไม่เห็นไฟค่ะ นี่ ราคา60ยกลัง48นะคะ เส้นหนึ่งยาว8เมตร100หลอด LED นะคะเป็นไฟประดับไฟกระพริบนะครับ อันนี้แบบกระพริบนะครับ มีทุกสีนะครับ
ร้อนนะคะ
อันนี้แบบไม่กระพริบนะครับราคาเดียวกัน มีทุกแบบนะครับ นี่เป็นพวกไฟงานวัดนะครับไฟหลอดนีออนสีนะครับหลอด T8 มีปลั๊กเสียบได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ ballast starter นะครับ อันนี้เป็นไฟแท่ง7สีนะครับไฟแท่ง7สี เป็นไฟดาวตกนะคะ ข้าวหอมนั่นไฟอะไรคะ ไฟดาวตกใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ดาวตกตกลงมาค่ะ
ที่ทางอยู่เนี่ย
ค่ะ ไปดูไฟตะข่ายหน่อยค่ะ ไฟตะข่ายนะครับมีทุกขนาดนะครับ โอ้ไฟสายยางนะครับ มีขนาด10เมตรและ100เมตรนะครับมีทุกสีนะครับ ทั้งท่อกลมท่อแบนนะครับตกแต่งอาคารนะครับ ไฟดาวนี่ไฟตะข่ายนะ จะมองไม่เห็นหน่อยนะตะข่ายนะครับเอาคลุมวัตถุคลุมชิ้นงานนะครับ ไฟเชอรี่นะครับ ลูกจะเท่าเชอรี่นะครับ นี่ไฟอะไรคะลูก
ใช่
ไฟเชอรี่ชุดละ150นะครับยกลัง120นะครับ เย็นไหมคะ
ยังไม่หมดนะ
ใครเป็นเจ้าของที่นี่อะคะ
เอาหอมค่ะ
ข้าวหอมเป็นเจ้าของเหรอคะ เป็นเจ้าของบริษัทเลยใช่ไหมคะ ชื่อบริษัทอะไรคะ บริษัท LIGHT FARM ประเทศไทยจำกัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่จะเป็นมหาชนคะ ไปดูอะไรต่อดีคะ เรานำเข้าสปอตไลท์โซลาร์เซลล์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เลยใช่ไหมคะ นะคะนำเข้ามาขายค่ะนี่
อันนี้นะคะ
เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ
สปอตไลท์นะคะ นี่ก็เป็นสปอตไลท์อันนี้แผงมันนะคะนี่เชียต่อ นะ
ขาตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ครบชุดเลยใช่ไหมคะ สายยาว5 เมตรใช่ไหมคะ มีปุ่มเปิดปิดสวิตช์อยู่ด้านหลังนะคะ กด on ครั้งเดียวนะครับ เราจะทำงานอัตโนมัติกลางคืนกลางวันเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ใช้งานง่ายครับ ติดตั้งง่ายนะครับ โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มองกล้องเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยิ้มด้วยค่ะ โอ้โห ทำไมยิ้มอย่างนั้นล่ะคะ ถามวิธีใครเป็นเจ้าของคะเนี่ย บริษัท LIGHT FARM อ่ะ
ข้าวหอมค่ะ
เจ้าของกี่คนคะ หนึ่งคน เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามค่ะ